ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน
อร่อยสวัสดีครับ รับส่งบริการถึงบ้านเลยครับผม ครับที่ไหนครับ ปัตตานีภูเก็ตยะลา โอเคครับได้ครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ บริการส่งเบเกอรี่ถึงบ้านครับ โอ้ยุ่งขนาดเนี้ยรับสายแทบไม่ทันแล้วครับ ต้องทำไงดีครับเนี่ยพี่จอย
โอ้โห ขายดีอย่างนี้ ถ้าไม่มี10มือเป็นทศกัณฐ์ก็ต้องเพิ่มพนักงานรับโทรศัพท์แล้วล่ะค่ะ ถ้าคิดจะให้บริการ Delivery หรือส่งอาหารตามบ้านก็ต้องลงทุนหน่อยนะคะ การให้บริการแบบ Delivery นั้นคนกรุงเทพรู้จักกันดีนะคะ แต่สำหรับธุรกิจประเภทอื่น ๆ ก็มีการให้บริการแบบ Delivery เช่นกัน อย่างเช่นเวลาเราไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าวัสดุก่อสร้าง หรือว่าสินค้าที่ลูกค้าสั่งเยอะ ๆ ค่ะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ การส่งสินค้าประเภท Delivery นั้นไม่จำเป็นว่าจะจำกัดอยู่เฉพาะในธุรกิจใหญ่ค่ะ ธุรกิจเล็ก ๆ ถ้าหากอยากจะเพิ่มยอดขายรับ AEC ก็สามารถทำได้เช่นกัน รับรองได้ว่าลูกค้าจะเพิ่มขึ้น และก็จะรวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ ติดตามชมศัพท์สอนรวยได้ทุกวันจันทร์อังคารและพุธนะคะ ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดาสวัสดีค่ะ